สวัสดีครับวันนี้นะครับเซนจะมาทำเมนูข้าวผัดกระเทียมโบโลน่าภูเขาไฟนะครับจากตัว ซีพี โบโลน่า เราก็จะผัดกระเทียมไฟเบานะครับ เพราะเราไม่อยากให้เขาไหม้ เราก็จะผัดจนกลิ่นเขาเริ่มหอม พอกระเทียมนะครับเราได้แล้วเนี่ยสีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ข้าวนะครับของเราลงไป เราก็จะเปิดไฟเร่งไฟนะครับ แล้วก็ยีลงไป แล้วก็พยายามคลุกให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะเริ่มใส่เครื่องปรุง ครับ แล้วก็ใส่ซอยซอสนะครับ หรือซีอิ๊วญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะใส่ลงไปประมาณช้อนหนึ่ง ก็จะ แล้วก็ใส่ เกลือนะครับกับพริกไทยลงไปนิดนึง แล้วก็ฉันจะใช้นี่นะครับเป็นมิรินก็จะเพิ่มความหวานให้ แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ใช้น้ำตาลได้นะครับ พอเราปรุงเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่ต้นหอมของเรา แล้วก็เสร็จแล้วนะครับตัวข้าวผัดกระเทียมของเรา ตอนนี้นะครับเราก็ผัดข้าวผัดของเราเสร็จแล้วนะจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยทุกคนที่หิวนะครับก็กินได้เลยแต่ว่าฉันจะทำให้น่ากินขึ้นโดยการทำเป็นภูเขาไฟนะครับผม เราจะอัดลงไป เราก็จะอัดลงไปประมาณนี้ นี่ครับน่ากินมากๆซีพีโบโลน่านะครับก็ซื้อติดบ้านไว้จะเก็บไว้กินหรือว่าจะเก็บไว้ทำเมนูง่ายๆก็ได้นะครับผมมา นี่ ลองเราไปดู นี่ โอ้โห น่ากินมากมาเดี๋ยวชิมกันหน่อยนะครับ นี่ นี่ อร่อยมากๆเลยครับผม นี่ครับโบโลน่ากินเปล่าๆนะครับก็อร่อย และเมนูนี้นะครับก็คือทำง่ายมากๆและถ้าคนเนี่ยชอบกินแบบอะไรแบบกรอบๆหน่อยนะก็ โบโลน่าเนี่ยเอาไปทอดนี่อร่อยมากๆเหมือนกันนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมดูคลิปนี้แล้วก็เซนเห็นว่าโควิดเนี่ยเขาก็กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพอย่าลืม social distancing แล้วก็เจอกันอาทิตย์หน้าครับผม